สวัสดีค่ะ เริ่มละ มูเจ้าเอ้ยเมื่อคืนนี้ไปเดทมา เดี๋ยวจะพูดให้ฟังค่ะ เมื่อคืนไปเดทกับไอ้สติ๊กมา เออ ให้วีเอ้ยเดวี นี่ดูดูกระเป๋าเครื่องสำอางนางบีนะคะ นี่คือ กระเป๋าเครื่องสำอางนางบีจ้าบ่ธรรมดาเนาะเป็นจังซี่ มาแก้วบอกน้ำหอมคอกะเหรี่ยง
เขา เห็นคนกะเหรี่ยงเขาใส่ บ่ได้บุลลีเด้
ไม่ได้บูลลี่ แต่มันก็เหมือนจริงๆ
ตัดผ่านไป
เอาอีหลี มูเจ้าขา เออ ไม่ได้บูลลี่นะคะ แต่มันก็เหมือนจริง ๆ นะคะมูเจ้าขา บักแก้วบอกว่า ขวดน้ำหอมนี่คือจังอันคือจังอย่างก็แก้ว คือจังคอกะเลียง
คนกะเหรี่ยงใส่อะ
เหมือน บักห่าเออ มันก็คืออีหลีเนาะแก้วเนาะ มึงคือคิดได้ มึงคือคิดได้บักห่า สิเว้าพื้น ไปเดทกับไอ้สติ๊กมาเมื่อคืนนี่ แก้มแดงดีจังอ๋อมันเป็นฟิลเตอร์ค่ะ ไอ้แก้วอาบน้ำอยู่บ่ เอา
อย่าปาก
เอามา เออ เมื่อคืนนี้นางบีไปเดทกับไอ้สติ๊กบ่ได้ปั๊มนมมาให้ลูกนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อเมื่อเจ้าเด้อ
เออปากข่อยหูควบมา
เอออีหลีนะคะ บานนี้นะคะ ไปไปกับไอสติ๊กน้องเจ้าค่ะ ก็มันกำลังในขณะที่กำลังขึ้นขึ้นลิฟต์ นะคะ ก็มีอินเดียอยู่สองคน ผู้ชายอินเดียสองคนนะคะ เขาก็แบบประมาณแบบว่า บ่รู้ล่ะ เขาก็ทักทายตามภาษาคนเมานั่นแหละเมื่อเจ้าเนาะเออนางบีกับไอสติ๊กบ่กินเหล้าได้ นะคะ กินแต่ค็อกเทล
มันแตกต่างกันยังไง มันแห้งกว่า
กูว่าเล่นมากฮามึง กูกินม็อกเทลโกโก้ชงน้ำเย็นได้ค่ะ ใส่ขวด เทใส่ขวดแล้วก็ปิดฝา เทน้ำเย็นเอ้ยเทใส่ขวด เทน้ำเย็นใส่แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าได้เลย อืม วันนี้นะคะนางบีกับไอสติ๊กไปขึ้น อ่าไปขึ้นลิฟต์นะคะมือเจ้าขาเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนเนาะไปกินข้าวนะคะ ทีนี้ อ่าผู้ชายอินเดียสองคนเขามาถึงเขาก็เว้ากัน วันนี้เพิ่นเห็นหน้าเพิ่นหันมาเพิ่นเห็นหน้าไอสติ๊ก เออ you very handsome ประมาณนี้ you very handsome really handsome ว่าซั่นไอสติ๊กก็แฮ่ thank you ว่าซั่นเนี่ย อ่า you come อีหยังก็บ่รู้ละนางบีก็เว้าคือเขาบ่เป็น you come for holiday อีหยังประมาณนี้เขาก็เริ่มทักทายไอสติ๊กนะมูเจ้า เอื้อยกินโกโก้ผสมเอื้อยกินกาแฟผสมโกโก้แล้วยังไงเออมันเป็นของแท้ได้เอื้อยชาเขียวจากบาทนั่งบีหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะเอื้อยเว้าต่อเว้าต่อเพิ่นก็บอกว่าอัน you very handsome ว่าซั่นน่ะเออ you come for holiday ไอ้สติ๊กก็บอกว่า no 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 I live here ว่าซั่นเด้อเด้อบัดนี้เป็นจังไดอีกมื้อเจ้าเอาพื้นผู้เบาอินเดีย เออบัดนี้ไอ้สติ๊กนะคะมื้อเจ้าขาก็เว้าบอกว่าไอ้สติ๊กก็บอกว่า ฉันอยู่ที่นี่ว่าซั่นเพิ่นย่องไอ้สติ๊กอู้เธอหล่อมาก เห็นหน้าไอ้สติ๊กเธอหล่อมาก เธอคือแบบคือหล่อแท้เออย่องไอ้สติ๊กนางบีก็ยืนนางบีก็ยืนแบบนี้ค่ะมื้อเจ้าใส่ใส่สมมติว่านี่กระเป๋ามือขึ้นนี่เออนางบีก็ยืนแบบนี้นางบีก็ยืนจังซี่เนาะอยู่อยู่ในลิฟต์จังซี่ไอไอสติ๊กมึงทำเป็นไอสติ๊กบอสติ๊กมาได้ยืนคือมึง
บ่ ไอ้สติ๊กยินยังไง
สติ๊กอะ <laughs> เออกูก็จังซี่เออกูก็กระเป๋าจังซี่ขึ้นไป
อืม อืม
เออบัดนี้อินเดียนั่นเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เว้ากันเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เว้ากับไอ้สติ๊กเออโอ้ you you หล่อมากเลยนะ you แบบดูดีจังเลย
อืม
เธอมาจากไหนเหรอไอ้สติ๊กก็บอกว่ามาจากฝรั่งเศสว่าซั่นเด้
อืม
ไอ้สติ๊กว่ามามาจากฝรั่งเศสบักสติ๊กสิตีเอาอยู่เมื่อคืนนี่
แล้ว ไปตีเพิ่นเฮ็ดหยังไอ้
เออมึงถ้าฟังเป็นหยัง
บ่
มึงถ้าฟัง
เดี๋ยวไอ้สติ๊กมาจากหน่อย
เออกูว่าให้ฟังก่อนก็ได้
บ่บ่
แมนสนใจได้เลยค่ะมื้อเจ้าขาคอลลาเจนเนาะมื้อเจ้าเนาะผู้ใดอยากผิวสวยผิวใสก็เอาไปกินเด้อนะคะเดี๋ยวนางบีขออนุญาตคุยไปด้วยชงคอลลาเจนชงกาแฟชงโกโก้กินไปด้วยเด้อมื้อเจ้าเด้อกูกินซองเดียวก็พอแหละแก้วมื้อนี้กูย่านเปลืองกูบ่กินคือมึงดอก กินแค่ครั้งละหนึ่งซองก็พอค่ะมื้อเจ้าขาเอาน้ำเย็นนี่แหละชงมันจะได้สดชื่นคอลลาเจนของนางบี
นี่
นี่
แป๊บเดียวนะครับคอยดูหมูเจ้า
มันเป็นอย่าง
เบิด
เบิดเออแม่บีโกโก้แม่บีกินดีมากจ้าจากน้ำหนักแปดสิบตอนนี้เหลือเจ็ดสิบหกแล้วโอ้ยคุณวรัญญาขอบคุณนะคะ
ไปตบมือแห้งบ่ได้เด้อเดี๋ยวหลานข่อยตื่น
แมนอ่ะเดี๋ยวนางบีชงก่อนนะคะนี่สิเป็นคอลลาเจน
ขาว
ของนางบีนะคะนะคะ
บ่ขาวนะครับ
ไม่คาวนะคะบอกเลยนะคะไม่มีการคาวนะคะแล้วก็นี่
บ่ขาวนะครับ ข้าวเดียวเบิด
เนี่ยค่ะหนึ่งกล่องมีอยู่เจ็ดซองนะคะทุกคนค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทแต่ใครจะเอาตอนนี้นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยเออว่าพื้นผัวต่อผัวสิไปตีเขาเมื่อคืนนี่ปกติสติ๊กเขาไม่เป็นนะเมื่อเจ้าเนาะบาทนี่นะคะอินเดียเอออินเดียเพิ่นก็บอกว่าเธอหล่อมากเธอมาจากประเทศอะไรเหรอสติ๊กบอกว่ามาจากอันฝรั่งเศสบัดนี้อินเดียบอกว่า bonjour แบบเด้แบบเด้แบบเด้เออนางบีก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่เป็นเนาะเมื่อเจ้าเนาะเพิ่นก็บอกว่า bonjour จังสันจังสี่เออเพิ่นก็ทักทายไอ้สติ๊กจังสันสติ๊กบัดนี้สติ๊กก็เลยรู้ว่าภาษาอันฝรั่งเศสใจบัดนี้อันยืนเบอร์เออ I speak ได้นิดหน่อยว่าสันน่ะเออ I speak ได้นิดหน่อยว่าสันเออไอไอสติ๊กก็เลยหัวบัดนี้นะคะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เริ่มเข้าเรื่องแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยว่า ฉันมานี่นะ ฉันไม่มีผู้หญิงเลย เพิ่นแนมนางบีก่อน เออเขาเขามองนางบีเสร็จแล้วเขาบอกว่า ฉันมาที่นี่นะ ฉันไม่มีผู้หญิงเลยเนี่ยว่าสั่น บักสติ๊กก็เลยบอกว่า เออบ่เป็นหยังดอก ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเธอก็ได้แหละ ข้างหน้าน่ะ เออ ไอ้สติ๊กก็ได้ เดี๋ยวก็ได้แหละ ข้างหน้าน่ะ ไม่มีเยอะว่าสั่นเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยแนมนางบี เพิ่นก็แนมนางบีอีกนางบีก็ยืนยิ้มเนาะพระเจ้าเนาะเออก็เลยยืนยิ้มใส่จังซี่นะคะพระเจ้าค่ะ ไอ้สติ๊กก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยัง เธอก็ดูดี เดี๋ยวเธอก็ได้ผู้หญิงข้างหน้าบัดนี้เพิ่นก็โอ๊ยบ่บ่ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้จะมาเอาผู้หญิงหรอก ฉันมีแล้วสองคนอยู่ข้างบนเอาบักฮานึงหันมึงมองอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มึงพูดอีกอย่างหนึ่งอะไรของมึงวะเออนางบีกันเลยอันนี้บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เขาก็เลยหันมาอวยพรให้ไอ้สติ๊ก ขอให้เธอ enjoy กับผู้หญิงของเธอนะแล้วมันเฮ็ดหนาเฮ็ดตาใส่น่ะ ขอให้เธอ enjoy กับผู้หญิงของเธอนะ ประมาณแบบว่า ให้กูไปสี่กันมีแฮงจังสี่ติ บักสติ๊กก็เลยเริ่มรู้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ กับไอ้สติ๊กก็บอกว่าอีหยัง เธอรู้ไหมเนี่ยฉันน่ะ มาจากอินเดียเด้แต่ฉันน่ะเอ่อไปท่องเที่ยวมาแล้วมากกว่าห้าสิบประเทศทั่วโลกว่าสันไอ้สติ๊กก็บอกป๊าดเธอคือดีแท้ เนี่ย มันมีไม่กี่คนนะในประเทศที่แบบเอ้ยในโลกนี้เนี่ยที่จับได้เที่ยวห้าสิบประเทศเหมือนเธอ สติ๊กไปชด <laughs> เออ มุเจ้าขา <laughs> วันนี้ อ่าเขาก็เลยพูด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 เว้าไปหลายอย่างเติบแล้วทีนี้ก่อนที่จะออกจากลิฟต์ก่อนที่สิออกจากลิฟต์เนาะมุเจ้าเนาะ เพิ่นก็เว้าเว้าอีก เออเว้าบัดนี้เพิ่นก็บอกหันมาอวยพรให้สติ๊กอีก ขอให้มีความสุขขอให้ enjoy กันนะคืนนี้ว่าสันคืนนี้ บักสติ๊กก็เลยบ่พอใจ บักสติ๊กก็เลยเว้าให้ว่า อันนี้เมียฉันนะสันอันนี้เมียฉันฉันแต่งงานมาแล้วเกือบสิบปีฉันอยู่ด้วยกันมาเกือบสิบปีแล้ว คืนนี้ก็เลยออกมาเดทกันพวกฉันสวีทกันจังซี่ ดูอยู่ อันนี้คือเมียฉัน ฉันแต่งงานมากับเมียฉันเกือบจะสิบปีแล้วไอ้สติกว่าจังซี่ เราอยู่ด้วยกันมาเกือบจะสิบปีแล้วไม่ใช่ว่า ฉันจะเพิ่งย้ายได้มาอยู่ที่เมืองไทยอะฉันบักสติกกูก็เลยงงผัวกูเป็นนี่หยังเขาเว่าให้ทำนี่เป็นอย่างมึงคือเครียดมึงสิเครียดหาที่แตกหยัง <laughs> มึงสิเครียดหาที่แตกหยังโอ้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 อีหลีติบักฮาน่ะกระไดบักอินเดียบักแก้วไทยพี่น้องมึงน่ะ
เออเดี๋ยวคอยไป
เออ
มันจากหน่อย
ไทยพี่น้องบักแก้วนะคะบักอินเดียนะกันก็ยังแบบว่าเชิงประมาณแบบว่า ดูถูกอย่างยังซี่นะคะ บักสติกกันเลยบอกว่า นางบีไอ้ไอ้สติกเบาเรานางบีกูสิตีบักอันนี้เด้ <laughs> อีหลีแก้ว พี่อายมึงน่ะไม่เว้าเล้าใส่กูหันหน้ามาหากูมันบี กูสิตีบักกันนี่เด้ เว้าบ่ดีกับเมียกู <laughs> คิดคิดบ่ดีกับเมียกู กูสิตีมันเด้ว่าซั่นกูหัวว่าซั่นสู่กูหัวจนแข็งทองแข็งใส่เบิดก็เลยว่าก็เขาบ่ฮู้ กูก็บอกว่าก็เขาบ่ฮู้ก็ปล่อยเขาไปเป็นหยังว่าซั่นเด้อกูบ่ชอบว่าซั่นเนี่ย
เออ
เออเพิ่นว่าจังซี่ วันนี้มีการจมให้นางบีนะกูบอกมึงแล้วว่าบ่ต้องอยากมากินดอกอาหารในเมืองจังซี่พุ่นไปกินร้านลาบร้อยเอ็ดที่เฮาไปกินพุ่น จ้า
เออ
จ้า
แรงนี่เดี๋ยวพาไปไอสติ๊ก เดี๋ยวตอนแรกอีหลีดิเพิ่นบ่มักไปจังซั่นอีหลีไอสติ๊ก
อืมเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าคนที่บ่ฮู้จักอันนางบีไอสติ๊กเนาะมื้อเจ้าเนาะโดยเฉพาะต่างชาติจังซี่นะคะเขาบ่ได้รู้จักจังซี่เขาสิมองแบบ มองมองนางบีบ่ดีจังซี่นะคะสิมาแบบว่านางบีอันกับไอสติ๊กสิว่าเพิ่นน่ะไปหาเอาผู้อื่นไปนอนน้ำอย่างซี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเนี่ยกูบอกมึงแล้วให้มากินร้านอันร้านอาหารอยู่ข้างทางร้านลาบร้อยเอ็ดเพราะฉะนั้น นางมักนางมักร้านลาบร้อยเอ็ด ไปไปแบบอาทิตย์ละสองสามครั้งจังซี่นะคะ โอ้กูละงึดหลายสิไปหาตีเขา นางบี กูสิตีบักอันนี้เด้ ว่าบดีกับเมียโกวะ คือแหง อันนี้เป็นคอลลาเจนนางบีนะคะที่นางบีกำลังกินอยู่นะคะทุกคนชงไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคนค่ะมันก็จะใสแบบนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ามันดีอีหลีเด้อ
เห็ดปลวก
ไปว่าให้เขาว่าสันเอ้ยเนาะไอ้ปกติ มันเป็นเห็ดปวกแก้วมันเป็นยังซี่แหละ เออนั่นแหละมุเจ้าค่ะ ไอ้สติ๊กไอ้สติ๊กปกป้องนางบีแบบสุดขีดค่ะเมื่อคืนนี้อืม แมนค่ะบัดนี้ โอ้บ่เว้าดอกอันนี้ กูบ่เว้า
ตื่นแล้ว
กูเว้ากูบ่เว้ามันบ่ดี <laughs> อีหลีค่ะไอ้สติ๊กของขึ้นอีหลีนางไม่ชอบ นางบีก็เลยต้องบอกเขาว่าไอ้สติ๊กต้องเข้าใจว่ามึงไม่ใช่คนดังระดับโลกที่จะมีคนรู้จักมึงขนาดนั้น แต่ขนาดคนไทยเขาก็ได้ฮู้จักมึงเบิดดอกไอ้สติ๊กก็ว่ากับแมนอยู่เพิ่นก็บ่ได้ว่าคนสิคนจะมารู้จักเขาทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ชอบตรงที่แบบว่าทำไมชาวต่างชาติอย่างนี้นะคะเวลาแบบ เห็นฝรั่งกับผู้หญิงไทยในในย่านอะไรที่มันเป็นแบบนั้นต้องคิดว่า เขาขายโตบอกเองอย่างซี่เขาอาจจะเป็นแบบผัวเมียกันจริงๆก็ได้อย่างซี่เนาะบ่รู้ก็ไม่ต้องถามหรอก จังซี่แม่ไอ้สติ๊กนะคือหลังจากนั้นมานะคะนางบีไปนั่งทานข้าวกับเขาเขาก็พูด เขาก็พูดให้ให้นางบีเขาอธิบายให้ ให้นางบีได้เข้าใจนะคะว่า ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปแบบอวยพรให้เขาอะไร ที่มันมันอาจจะ ในความหวังดีที่คุณอวยพรให้มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ไอสติ๊กนางบีเองก็เข้าใจไอสติ๊กนะคะมื้อเจ้าขาแล้วนางบีเองก็เข้าใจ ไทยพี่น้องบักแก้วคือกันนะคะมื้อเจ้าขาอินเดีย
บักใด
บักใดบักสติ๊กสิตีมือคืนนั่นแหล้วยังมีการถามอยู่บักใดเอาถุงโกโก้กับกาแฟมาสิกินผสมใส่กัน กาแฟนางบีจากบาทจ้ากาแฟนางบีนะคะหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณเจ้าค่ะอุ้ยนางบีขอกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เออนั่นแหละกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะวันนี้นะคะก็ ที่ถามมาจากที่นี่เนาะว่าเมื่อนี้สิไล่กับออตินบอก็ ถ้าเกิดตอนนี้จากโมงแล้วแก้วสิบโมงครึ่ง
ตอนนี้
สิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่งสิบสองครึ่งสิบสามครึ่ง
เดี๋ยว
บ่ายโมงครึ่ง อืมได้
เลย
เป็นอย่างหัวคือดัง
บ่ฮู้
หมอเจาะหรือเปล่าเนี่ย ไปซื้อมากับมาเลี้ยงก็ซื้อมาขี้เหี้ยนเนาะอีโอก็ได้
บ่เบิ่งหมาเจ้าของตะกี้ ดี เอ็น เอฟ นั่น
<laughs> มันผ่านพ้นมาแล้ว
บ่ปานว่าสิตายทิ่ม
ถ้าเกิดว่าตังบีไลฟ์บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งสามครึ่งสี่ครึ่ง
ก็ต้องนับไป
นางบีถ้าเกิดว่าไลฟ์บ่ายสองครึ่งมันจะสองครึ่งสามครึ่งสี่ครึ่งห้าครึ่งเออบ่ายสองครึ่งดีกว่า นางบีไลฟ์กับลูกบ่ายสองครึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าอาจจะไลฟ์แค่เวลาหนึ่งชั่วโมงพอค่ะเพราะว่านางบีบ่อยากอัน
เดี๋ยวหลับไปนอนดึก
ให้ คือเดี๋ยวเขานอนดึกค่ะเพราะว่าทุ่มหนึ่งเขาก็ต้องนอนแล้วเขาตื่นเช้าค่ะเมื่อเจ้าขาเขาตื่นเช้าเขาตื่นตั้งแต่ตีห้าไปเฮ็ดงานนะคะเมื่อเจ้าขา อืมอินเดียหยิดนางบีสมควรโดนไอ้สติ๊กกดเอามันเหยียดอีหลีเอี้ยเมื่อคืนนี่เหยียดกูแหม่
ค่อยๆไปนั่นนะมันบ่กล้าเว้าจังซั่น
มันบอกมันสิถามว่าอันคันมึงไปนะมันเลี้ยงเรามึงเลย
อืมดีบ่ดีข่อยบ่ได้เมื่อบ้าน
อีหลีบักสติ๊กมีการว่าให้มันอีกเด็ก บัก บักอินเดียเหม็นเหล่ามาก แบบนี้ไอ้ไอ้สติ๊กว่าบักอินเดียเหม็นเหล่ามากเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าแต่ว่าอ่านางบีก็เลยว่าไปเขาไม่ได้เหม็นเหล่ามากดอกสติ๊กมึงบอกกินเหล่า ยังสิบ่ไอ้สติ๊กก็เลยว่าบอก คือคืออย่างนี้จ้ะ
เดี๋ยวโทรโทรโทรหาไอ้สติครับ
แก้วมึงรู้ไหมเมื่อคืนนี้น่ะ
อืม
เขาเขาไปสั่ง อีหยังก็ไม่รู้แหละแอลกอฮอล์เขาน่ะไอ้สติ๊กไปสั่งแอลกอฮอล์มาแก้วหนึ่งมันมันมันจะเป็นแก้วสมมติว่าในแก้วแอลกอฮอล์มันก็แก้วประมาณนี้เนาะ
อืม
เพิ่นไปสั่งแบบเพียวๆแหม on the rock ประมาณนี้แหละ เอามากินได้คำหนึ่งเหล้าอีหยังนี่คือบ่แซ่บ เฮ้ยก็เลยบอกบักหามึงเอ้ยสันติได้แบบ เราอีอย่างนี้บ่แซ่บ
กลับมา
ยังบ่แล้วแล้วสิบเอ็ดโมงมื้อนี้ เออ เราอีอย่างนี้คือบ่แซ่บบ่กินซ้ำบาดนี้บ่เจ้าเอ้ยนั่งกินน้ำเปล่าว่าซั่น เสียดายเพิ่นบาดนี้คือ on the on the rock นะคะเนาะเจ้าเนาะมันเป็น on the rock มาแม่บาดนี้มันอู้แก้วหนึ่งแพงนะสี่ร้อยกว่าบาทน่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่ากูเสียดายตังค์เด้กูบ่น่าสั่งเลยกูจะเหมือนขี้ที่แหงกูบอกเลย จมจมดูจังสั่นล่ะเออ
บ่เป็นสิจมตั้งแต่ขึ้นรถบ่
โอ้ยจมบ่เซาจนว่ามาฮอดบ้าน นางบีวันนี้นางบีกำลังจะชงกาแฟ นะคะผสมกับโกโก้นะคะทุกคนค่ะชงกาแฟผสมกับโกโก้ เด้อกูบอกว่าให้เอาอันนั้นมาน้ำกูเสียดายบ่กินเดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขามาเยี่ยมบ้านเดี๋ยวเขาเห็นว่าเขาบ่กินเขาสิเสียใจ นี่เลยค่ะ เอากาแฟผสมโกโก้นะคะก็จะเป็นรสมอคค่านะคะทุกคนค่ะสิเป็นรสมอคค่าค่ะอันนี้นะคะบอกเลยนะคะใครที่ไม่เคยกินนะมากินสูตรนี้ตามนางบีบอกเลยค่ะมื้อเจ้าขาไม่ต้องออกจากบ้านเตรียมโตนอนอยู่ในบ้านนั่นแหละมื้อเจ้าเจ้าขี่กระจุยกระจายแน่นอนค่ะบอกอีหลีเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะมื้อเจ้าขาโกโก้ของนางบีซื้อสองแถมหนึ่งห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ บัดคือดำดีแท้เนาะขี่แต่แรกก็ได้แต่ ทำไมในกล้องมันถึงดำเยอะกว่าอันจริงอ่ะทุกคน เออซื้อสองแถมหนึ่งค่ะมื้อเจ้าขา นี่เลยค่ะซื้อสองแถมหนึ่งนะคะสำหรับ โกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะโกโก้นางบีโกโก้จอยค่ะ นางบี กระเทยเตรียมผลักดันหนูเจสสู่นางงามนางบีจะรับมือยังไงดีคะ กระเทยอยู่ใสสิมาผลักดันหนูเจส <coughs> มันมีอยู่ติ กระเทยอยู่ใสสิมาเฮ็ด เจ้าสิไม่ได้ตีปากหนูเจดบอกกินดูป่านนี้แล้ว <laughs> เจ้าเจ้าสิอันนับมือไหวอยู่บ่หนูเจดกินดูป่านนี้เจ้าสิไม่ได้ตีปากลูกข่อยสิ <laughs> กำลังกินโกโก้นางบีเนาะเอื้อยเนาะแซ่บแซ่บค่ะคุณเจ้าค่ะไอ้แก้วแรงไอ้ไอ้แก้วเลี้ยงเจเดนเหรอคะแมน แมนจ้ะ เด็กๆจะมาไทยวันไหนคะ
เฮ้ยอันนี้บอก
ขายของก่อนค่ะยายเออมา ขายของก่อนจ้ะยาย
คือหินแห้ง
เอาเอาผสมไปแล้วนะคะมุเจ้าขาเป็นรสโกโก้
คือหินแห้งเลย อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
เอาโกโก้ผสมกาแฟไปแล้วนะคะเป็นรสมอคค่าค่ะกูก็เลยบอกผิดจำเป็นรสมอคค่านะคะมุเจ้าขา
เอออีหลี
โอ้ยเนาะ นี่ค่ะกาแฟผสมโกโก้มุเจ้าเด้อโกโก้นี้ลดน้ำหนักบอลลดค่ะเย่โกโก้ชงน้ำเย็นได้นะคะทุกคนชงน้ำเย็นได้ค่ะ
แมน นี่นี่นี่
ชงน้ำเย็นได้
ส่งขวดจังซี่ก็ได้นี่
คอลลาเจนรหัสอะไรบ่มีรหัสค่ะเย่พิมพ์เข้ามา อันสนทัก inbox มาได้เลยค่ะซื้อสอง ซื้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะเย่ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่งให้ฟรีด้วยค่ะ
แม่น
เด้อคอลลาเจนของนางบีเนี่ยสินค้าบ่มีหลายเด้สินค้ามีหน่อยเมื่อวานนี้มึงโทรไปถามเลยมึงว่ามันมีหลายบ่
บอก
เออสินค้ามีหน่อยนะคะไม่ไม่ไม่ได้มีเยอะ
ข่อยยัง คิดอยู่นี่ว่ามื้ออื่นจะเอาหยังกินบ่
แก้วมึงกินมือละกองป่านนี้แล้วบ่มีผู้ใดเฮ็ดกูมึงดอก
เจ้าอย่า
กินหลายป่านนี้แล้วบ่มีประโยชน์แล้วแก้วเอ้ย มือละสองซองนะ
ข่อยบ่ได้กินให้ขาวได้ข่อยกินให้กระดูก กระดูกแข็งแรง เสริมสร้างกระดูก
เสริมสร้างกระดูก เอาที่รสดีคุณออยนี่เลยค่ะตอนนี้ คิดถึงหลวงพ่อเจนสันเด้ แม่นบ่ กาแฟมีสองแถมหนึ่งบอบ่มีจะเอี้ย นั่งมีกับคินฮอนคือกันค่ะ
มีแต่โกโก้ มีแต่โกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งครับ ตอนนี้
โกโก้ตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งจะเอ้ยจ๋า
โอ้ย
มันฮ้อนนี่หนึ่งกินบ่ได้นี่นี่แก้ว
เออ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 ใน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 
มันฮ้อนนะคะทุกคน มีตัวคุ้มหิวโอ้ยดำเงินดำทองนี่คือสุดยอด ใครที่บอกว่าดื้อๆไม่เจอสองตัวนี้ไปนี่แจบค่ะทุกคนค่ะแจบอีหลีค่ะตัวนี้
ไม่ก็
แต่แก้วกินมือละกองอีหลีนางบีไม่ได้พูดเล่นขอกดไลค์กดแชร์ให้นางบีหน่อยนะคะ
ที่เล่นน้ำที่เล่นน้ำปลา
มันห่อนค่ะมือเจ้าขาเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะมันร้อน